สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Land Chinatown นะคะ ก็เกมนี้โบได้มาจากฮ่องกงนะคะ จากที่ไปช้อปปิ้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็ไปเดินเล่นอยู่แล้วก็อ้าวเจอเกมนี้นะคะ ก็ตัดสินใจซื้อมาเลย เพราะว่าเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วก็มีความแบบเกมมันสนุกมากๆ นี่เห็นไหมกล่องมันหนาๆ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่คงจะแบบ เหมือนมันจะบางๆกว่านี้ค่ะ ก็ โอเคธีมเกมของ Chinatown นะคะ คือการเจรจาต่อรองค้าขาย ในย่าน Chinatown นั่นเอง โดยที่แบบเหมือนเราอะค่ะ กับเพื่อนๆจะแบบแข่งกันสร้างแล้วก็ขยายอาณาจักรของตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเซตบอร์ดกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเกม Chinatown นะคะ อย่างแรกก็นี่เลย นี่บอร์ดนะคะ โอเค มีอะไรอีก อ่ะ ตัว สีสีให้สำหรับผู้เล่นเอาไว้ลงโฉนดที่ดินอะไรประมาณเนี้ย ก็เกมนี้เล่นได้ สองถึงห้า คนนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง หรือว่าถ้าแบบคนน้อยๆเนี่ยก็จะใช้เวลาแบบสั้นๆไม่นานมาก แล้วก็มีตัวนี้ อ่า เป็นตัวที่เหมือนกับบอกว่าเราจะได้ income กลับมาเท่าไหร่นะคะ มีอะไรอีก มีเงิน เพื่อ เงินก็ มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง สองแสน เลย ก็มี มีอะไรอีกเอ่ย อ่า โฉนด โฉนดที่ดินก็เป็นตัวเลขตามในบอร์ดเลยนะคะ ก็มี อ่า นี่สำคัญมาก มีธุรกิจ ช่วยแล้ว ช่วยให้ดู ธุรกิจใน Chinatown นะคะ ก็มีแบบหลากหลายเห็นไหม มีทั้ง อะไรเอ่ย ร้านอาหาร ร้านติ่มซำ เครื่องซักผ้า ดอกไม้ อ่า โอเค มาเซตบอร์ดกันก่อนเริ่มเล่นนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเอาพวกธุรกิจเมื่อกี้ที่โบแบบให้ดูนะคะ ตอนเริ่มเนี่ยใส่ลงไปในถุงสีดำ อ่า แล้วก็ เขย่าเขย่าให้มันเข้าๆกัน เพราะนั้นในถุงนี้ก็จะมีแต่ ธุรกิจ อ่า เยอะแยะเลย ก็เดี๋ยวตอนสุ่มหยิบเนี่ยก็ห้ามแอบมองนะคะ ก็หยิบหยิบแล้วก็เลือกออกมา อ่ะ มีอะไรอีก ก็ตอนเริ่มเล่นใครอยากได้สีไหนก็ชอบสีไหนก็หยิบสีนั้นไป นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เงินเริ่มต้นเนี่ยกันคนละ ห้าหมื่น บาท เอาใบนี้เลยก็ได้นะ ห้าหมื่น หรือว่าจะหยิบแบบ แบงค์หมื่น ห้าใบ นะ แล้วแต่สะดวกเลย ก็แจกใบนี้ให้กับเพื่อนๆ ช่วยครับ เห็นไหม <coughs> ใบที่แบบว่า income ว่า ถ้าเรามีธุรกิจเท่านี้เท่านี้แล้วเราจะได้ income กลับมาเท่าไหร่นะคะ ก็หลังจากแจกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ เป็น อาแปะ ตะแปะ เอาไปวางไว้ที่ปีงูปีแรกนะคะ ก็เกมนี้เราจะเล่นแค่หกปีเท่านั้น เมื่อจบหกปีปุ๊บ ก็จะมาคิดเงินกันว่าใครมีเงินเยอะสุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะไป หลังจากที่เซตบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะแบบพร้อมที่จะเล่นกันแล้ว เราก็มาดู ตารางกันก่อนเลยว่าจะแจก ใช่โฉนด ยังไงหรือว่าไพ่ ร้านค้ายังไงนะคะ ก็ให้มาดูที่ใบนี้ ใบนี้เนี่ยก็จะแจกให้กับผู้เล่นทุกคนที่แบบนี่ เห็นไหมมันจะตัวเล็กๆ เออ อันนี้มีหน้าหลัง เออ โอเค อันนี้เห็นมันใหญ่ดี ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็แจกโฉนดให้กับเพื่อนนะคะ ให้ดูเลขข้างหน้า อย่างสมมติตอนนี้เล่นกันสามคน ก็แจกที่ให้เพื่อนคนละเจ็ดใบ พอเพื่อนได้โฉนดไปเจ็ดใบปุ๊บ ก็ให้เอาเลือกเอาแค่ห้าใบ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสองใบที่ทิ้ง อันนี้คือในปีที่หนึ่งนะ คือเกมนี้เล่นหก หกปีไง เออ เห็นไหม คือแค่ปีแรกมันจะได้เยอะ ปีถัดไปเนี่ยมันจะได้แบบน้อยลง ก็หลังจากที่แจกโฉนดเสร็จแล้วนะคะ ก็ แจกเสร็จแล้ว ให้เลือกเสร็จแล้ว ต่อมานะคะ ก็จะให้แจกธุรกิจ วิธีการแจกธุรกิจนะคะ ให้ดูที่ตัวเลขสีแดง นี่อย่างเงี้ย ปีหนึ่งก็จะแจกธุรกิจ เจ็ดธุรกิจ ปีที่สองก็แจกสี่นะ ก็ดูสีแดงเป็นหลัก ก็ประมาณนี้ คือแจกธุรกิจแล้วไม่ต้องเลือกนะ แจกเจ็ดก็คือเจ็ด ไม่ต้องเลือกเหมือนโฉนดอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า ที่ได้มานะคะ โฉนดที่ได้มาก็มีทั้งหมดเจ็ดใบ ชวบ ก็วิธีการเลือกโฉนดนะคะ ก็คือเลือกให้มันแบบพื้นที่มันติดติดกันตัวเลขแบบใกล้ๆกัน ก็ตอนนี้ได้มาเจ็ดใบ โบจะต้องคัดออกสองใบนะคะ โบก็จะดูก่อนว่าควรจะคัดอะไรออก อ่ะ เห็นโดดๆคือเลขตัวเดียวคือเลขแปด อยู่นี้ ซึ่งแบบ ใบนี้จะต้องเป็นใบที่น่าจะโดนคัดออกอย่างแรกนะคะ เวลาคัดออกเราก็คว่ำนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเราทิ้งไพ่เบอร์อะไรไป อ่า มีอะไรอีก มีอะไรอีก อะไรที่น่าทิ้ง อืม ดูแล้ว ยี่สิบเจ็ด เป็นอะไรที่โดดมากอยู่ตรงนี้ และอยู่ในมุมนะคะ ก็คิดว่าทิ้งยี่สิบเจ็ดดีกว่า อ่ะ ก็จะได้แล้วห้าใบ ซึ่ง ทิ้งไปก็นั่งรอเพื่อนๆแป๊บนึงว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเขา เลือกกันไปก่อนว่าเขาจะเอาโฉนดตรงไหน แต่นี้ในจังหวะนี้โบก็จะมาหยิบธุรกิจ เจ็ดอัน ในขณะที่เพื่อนๆกำลังนั่งเลือกโฉนดนะคะ ก็สุ่มออกมา ชวบ แอบวาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อันนี้ยังไม่เห็น แอบทิ้ง ก็หลังจากที่หยิบธุรกิจมาแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดโชว์ให้เพื่อนดูนะคะว่า เฮ้ย เรามีธุรกิจอะไร เราอยากเปิดอะไร แล้วก็แบบอยากจะแลกกับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปิดธุรกิจให้กับเพื่อนๆดู หลังจากที่เลือกโฉนดห้าใบในรอบแรกได้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องรอให้เพื่อนเลือกให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราถึงจะแบบวางตัวพร้อมๆกัน ถ้าแบบเราวางตัวไปก่อนอย่างเงี้ยอาจจะทำให้แบบเพื่อนแบบเหมือนรู้ไงว่าเฮ้ยเรามีพื้นที่ตรงนี้นะ เขาอาจจะแบบเก็บไพ่ดีๆไว้สำหรับต่อรองกับเราก็ได้ ก็หลังจากที่เลือกได้แล้วห้าใบนะคะ อันนี้คือของสีแดง อ่า อันสุดท้าย อันนี้เบอร์เจ็ดสิบ จุ้ง ก็วางตัวลงไปแล้วไพ่พวกนี้ก็ต้องเปิดหงายให้รู้ว่าใช้แล้วนะคะ ก็ใช้แล้วก็มารวมๆกัน อย่างนี้ อ่า อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อ่า ทายที่เป็นธุรกิจนะคะ ก็ธุรกิจของเกมนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เลข สาม สี่ ห้า หก อ่า มันมีความแตกต่างยังไงนะคะ คือเวลาที่เราจะเปิดธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องพยายามสะสมให้ครบตัวเลขนั้นๆนะคะ อย่างเช่น ธุรกิจที่เป็นรูปปลาอย่างเงี้ย มันเป็นเลขสี่ ถ้าเราสะสม รูปปลาได้สี่รูป เนี่ย มันก็จะได้ อ่า กระแสเงินสดจากธุรกิจเนี้ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยจนครบเนี่ยค่ะ ธุรกิจที่เป็นเลขหก อ่า เงินที่ได้กลับมาก็จะแบบเยอะแยะมากมายมหาศาล ก็วิธีการลงนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องสะสมธุรกิจอันนั้นให้ครบตามตัวเลขนั้นๆนะคะ สมมติถ้าโบคิดว่าโบจะเปิด อ่ะ โฟโต้ กล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย โบก็ต้องสะสมให้ได้สามอัน แล้วก็ต้องเปิดในพื้นที่ที่แบบติดกันด้วยนะ อ่า สมมติให้ดูว่า อย่างนี้ จุ้งจุ้ง แอบเป็นที่ โอเค สมมุติว่าสีดำค่ะ เปิดธุรกิจ โฟโต้ สามที่ เป็นพื้นที่ที่ต้องติดกันด้วยนะ ถ้าแบบเว้าเว้นหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าไม่ติด โอเคป่ะ มันต้องแบบ อ่า ติดกัน สามอัน เมื่อจบในปีนั้นๆนะคะ เราก็จะมาดูที่ใบว่า เออ เราจะได้เงินเข้ามาเท่าไหร่ ก็ให้ดูตามตัวเลข ตอนนี้ธุรกิจที่เป็นเลขสาม อันนี้คือ complete อ่ะข้างล่างค่ะ คือว่ามันสามารถครบแล้ว สามชิ้น ก็จะได้นี่ ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทนี่คือจะได้แบบทุกๆ ทุกๆปีนะ เออ แต่ว่าถ้ามันยังไม่สำเร็จ อ่ะ เป็นรูปอย่างนี้ พอมันแยกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีมูลค่าในตัวของมันเองอยู่แล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาท นี่ อันนี้สองอันก็ยังไม่ complete ยังไม่ complete ก็ดูที่ตัวเลขตรงนี้ อ่า ก็จะได้ สองหมื่น บาทนะคะ ในปีนั้นๆ โอเคมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ตอนจะเล่นนะคะ เราก็ดูพื้นที่ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเราแบบอยากจะได้พื้นที่ตรงไหน เราก็มาดูธุรกิจเราด้วยว่า เออ เราอยากเปิดอะไร สมมุติว่าสีแดงเนี่ยอะเขามีโฟโต้สองอัน เขาก็แบบเอออยากเปิดโฟโต้เนอะ เพราะมันเป็นแบบธุรกิจที่เป็นเลขสามไง แต่มันขาดโฟโต้อีกอันหนึ่ง ก็เมื่อมองไปแล้วนะคะ ก็ค้นพบว่าเพื่อนไม่มีโฟโต้ค่ะ ก็ อยู่นิ่งก่อนธุรกิจนี้ เอาดูธุรกิจอื่น เอาอะไรดี เอาอ่ะสมมุติว่าสีแดงบอกอันนี้อะ ข้าวนะคะ ตอนนี้คือจั่วมือดีมาก มี restaurant อยู่ สามชิ้น ขาดอีกแค่สามชิ้นเท่านั้น ก็เมื่อมองไปแล้วนะ ค้นพบว่าเพื่อนสีดำเนี่ย เขาก็มี restaurant เหมือนกัน เออ มันหมายความว่าฉันอยากได้อันนี้เหลือเกิน จะทำยังไงดี ก็แอบดูเพื่อนนะคะ เอ๊ะ เพื่อนอยากได้อะไร ก็ดูดูแล้ว ก็อาจจะแบบว่า อืม ยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้ก็ได้ ยัดเงิน เอาเงินฟาดหัวก็ได้ แกขอซื้ออันนี้หน่อยหมื่นหนึ่ง ถ้าเพื่อนแอปเบลโอเคนะคะ ก็โอเค ฉันขายให้เธอหมื่นหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้ แต่ก็ต้องแล้วแต่เขาว่าจะเอาอะไร หรือถ้าแบบคิดไม่ออกก็อาจจะแบบ แกแก เราแลกที่กันไหม เราแบบ เออ เราจะไปตรงนู้น ฉันจะได้ให้เธอมาอยู่ตรงนี้ ใกล้กัน อ่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนแบบโอเค ถ้าโอเคเราก็แอบแบลขออีกว่า แกเราขอ อ่า รีสอร์ทของแกด้วย แกจะโอเคไหม ถ้าเพื่อนโอเคก็โอเคไปนะคะ นี่ก็คือแล้วแต่เขานะคะว่าเขาจะอะไรยังไง <coughs> มา ก็มาดูที่เพื่อนสีขาวบ้าง สีขาวเนี่ย อืม กุ้ง กุ้ง กุ้งนะคะ มีกุ้งสองอันแล้ว เออ ก็ค้นพบว่าเพื่อนสีดำเนี่ยก็มีกุ้งอีกอันหนึ่ง ฉะนั้นแล้วทำยังไงดี ก็ดูไปดูมา เออ ขอกุ้งได้ไหมเธอ ฉันจะให้แบบเครื่องซักผ้าเธอหนึ่งอัน ถ้าเพื่อนบอกโอเค ก็เอาไป แล้วก็เอากุ้งมา อ่ะ อะไรอย่างนี้ เออ ดูแล้วอยากได้ติ่มซำนะคะ ของสีแดง เอาอะไรให้มันดี เออ คิดไม่ออก เอาเงินยัดให้ละกันแกสองหมื่น ถ้าสีแดงโอเคก็โอเคค่ะ สองหมื่น เอาไป อ่ะ มาดูเรื่องที่กันบ้าง เรื่องที่นะคะ คือตอนนี้สีขาวเขาแบบมีช่องเว้าอยู่ เขาก็อยากให้ที่มันติดกันไง เพื่อที่เขาจะได้แบบเปิดธุรกิจอันยิ่งใหญ่มโหฬารของเขาก็คือร้านติ่มซำนะคะ ก็เขาจะต้องคิดหากลยุทธ์มาโน้มน้าวจิตใจสีแดงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแบบ เอ้ย <laughs> โน้มน้าวสีดำนะคะ เพื่อที่จะแบบให้เขาแบบเปลี่ยนที่ให้ได้มากที่สุด ก็สมมุติฝอยฝอยฝอยไปแล้วแบบสีดำ เออ เออ อ เห็นด้วยนะคะ เลือกที่จะเปลี่ยนที่ เปลี่ยนยังไงดี เอิ่ม สมมุติเป็น อย่างเงี้ย เออ ก็ดูน่ารักดี ถ้าเขาโอเค แล้วก็สมมติว่าเขาโอเคจริงๆค่ะ ก็โอเค สมมุติว่าเกมจบแล้ว แบบไม่มีใครอยากจะย้ายอยากจะทำอะไรแล้ว ก็มาถึงตอนนี้ทุกคนก็ต้องเอาธุรกิจที่คิดว่าอยากจะเปิดค่ะ ลงไปในช่องนั้นๆของตัวเอง แต่ถ้าแบบยังไม่มั่นใจยังไม่ต้องลงก็ได้นะ คือมันหมายความว่าถ้าลงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนที่ได้ไง อ่ะ สมมุติว่าสีขาวบอกเฮ้ยเรามั่นใจมากว่าณที่ตรงเนี้ยเราจะเปิดติ่มซำก็วางลงไป เช่ประกาศฉันจะเปิดติ่มซำ ส่วนสีดำก็บอกว่า เราก็มั่นใจมากว่าเราเนี่ยจะเปิดเครื่องซักผ้า เชก็วางลงไป โอเค สีแดง สีแดงจ๋า สีแดง สีแดงบอกไม่เห็นอยากเปิดอะไรเลยก็ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ ก็อย่างนี้คือจบปีที่หนึ่งแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยได้เงินไปเท่าไหร่ เราก็จะควักควักใบนี้ขึ้นมาดู โชว์เดี๋ยวนะ โอเค ก็อย่างสีดำตอนนี้เขาลงไปสองชิ้น สองชิ้นก็ให้ดูที่เลขสอง มันยังไม่ complete อ่ะ ก็ดูที่บรรทัดบน บรรทัดบนคือแบบยัง incomplete อยู่นะคะ ก็จะเป็นได้ สองหมื่น บาท ก็ธนาคารก็จะจ่ายเงิน สองหมื่น บาท ให้กับสีดำไป ฟริง โอเค ดูสีขาวบ้าง สีขาว ธุรกิจติ่มซำ เลขห้าก็จริง แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่สามชิ้น เพราะนั้นก็ดูที่เลขสาม แล้วก็ดูที่ incomplete ก็ได้ไป สี่หมื่น บาท พระเจ้าช่วยกล้วยทอด สี่หมื่น บาท ถอนมาแล้วกัน โอเค ก็พอจบปีที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเลื่อน นี่อะแปะ ไปปี ปีม้าปีที่สอง ก็สีแดงไม่ได้อะไรนะคะ เพราะสีแดงยังไม่ได้ลง ก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ สมมุติว่าเล่นไปแล้วสักพักนึงเนี่ย เอ่อ เกิดอยากจะแบบขายกิจการ อยากจะขายธุรกิจ มันสามารถทำได้นะ เช่นแบบว่า ตอนเนี้ยสีขาวอ่ะ มันมีอยู่ มันมีร้านติ่มซำอยู่สามอัน เขาอาจจะเสนอว่า เออ ขายธุรกิจตรงเนี้ย เหลือ สามชิ้นเนี้ย ให้กับสีแดงหรือสีดำก็ได้ค่ะ คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนเจ้าของได้ แต่ว่าธุรกิจอะที่วางลงไปแล้วอะเปลี่ยนไม่ได้ แต่เปลี่ยนเจ้าของได้ เนอะ ไม่งงเนอะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเกมรีวิวเกม Chinatown ค่ะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นแล้วสนุกสุดมันมากๆเลย เห็นคนอื่นเล่นกันทีไรแล้วเนี่ยรู้สึกคันไม้คันมือคันปากขึ้นมาทุกๆทีนะคะ ก็ เวลาเล่นเนี่ยก็อย่าอินมากเกินไปนะคะ เพราะแบบบางทีเห็นแบบผู้ใหญ่เล่นเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ทะเลาะกันก็มีนะ ในเรื่องของแบบเฮ้ยฉันอยากได้ที่ตรงเนี้ย เออไม่ให้ หรือบางทีก็แบบเรียกร้องอะไรที่แบบมันสูงเกินไป อีกคนนึงก็ดูแบบแข็งเหลือเกิน ทำไมไม่อ่อนให้เขาบ้าง ก็ใจเย็นๆนะคะ มันเป็นแค่เกมค่ะ ก็เกมนี้เนี่ยพอเล่นแล้วก็ได้อะไรเยอะเหมือนกันนะคะ คือมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เราจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องการให้อะไรบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์แก่เพื่อน แล้วบางทีเพื่อนเขาอาจจะแบบก็เห็นผลประโยชน์นั้นไง แต่ก็จะแบบเห็นผลประโยชน์เชิงลึกหรือเชิงยาวเนี่ยไม่เท่าเรา ก็ยังไงซะก็อยากให้ลองเล่นเกมนี้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ